เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นแปด part ที่สามนะครับผม โอ้แล้วก็วันที่สามพอดีด้วย มันจะอะไรขนาดนั้น นะครับผม <coughs> อี นี้ผมว่าไงนะจะไปลงเหมืองใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ ยังนอนไม่ได้ ถ้านอนได้ก็คงแปลกแล้วล่ะ ก็นั่นแหละครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองลงเหมืองกันดูนะครับ เราจะไปลองหาเหล็กกันก่อน เพราะว่า ถ้าให้หาเพชรเลยมันจะ เปลืองเวลาเราอย่างแรงเลย นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเตรียมไฟไปจำนวนประมาณ ผมว่านะ ไปตัดไม้ก่อนดีกว่า เอามาทำเฮ้ย เอามาทำเป็นฐานดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุดก่อน พื้นที่รูข้างล่างนี่ก็ปิดปิดไปดีกว่านะครับ อย่าให้มันมีรูเลย เพราะ monster มันเกิดได้ ถ้าเราจะกระตุกนะครับผม อย่าเพิ่งคาใจครับผมอุดช้า ไม่ค่อยได้เล่นครับ ก็เลยยังไม่ชิน โอเค มาเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันก่อน อันนี้น่าจะมืดแล้ว ถ้ามีเสียงอะไรเสียงนอกเข้าก็ เชิดด้วยนะครับ มีภารกิจพิเศษนิดหน่อยครับ ข้างบ้านผมก็ไม่รู้เขาทำอะไรเหมือนกัน ไม่กลัวหรอกครับ มอนตรง monster มาได้ครับ มาได้ อุ้ย แต่ไอ ไอ ไอจอสะบัดเนี่ยกลัวนะ นั่นนะครับ ด้านบนอ่ะ แล้วมันลงมาหาถึงที่เลยเว้ย ผมว่าเรานอนดีกว่า ก่อนจะนอนไม่ได้อะ เข้าสู่เช้าวันที่สี่แล้วครับผม โอเค อย่าไปสนใจนะ เสียงข้างนอก ถ้ามันเข้าในคลิปอะนะ สี่ ห้า หก เจ็ดก้อนแล้วกัน แล้วก็ไปเผา สิบเก้า อันนี้ผมย้ำว่าน่า เอ่อ ย้ำไว้นะว่าเราจะไปหาเหล็กก่อนนะครับผม ย้ำนะ หาเหล็กเฉยๆ แล้วผมก็ยังไม่รู้ด้วยนะว่ามันสามารถเอาไปขุดไอ้นี่ได้เปล่า ขุดเหล็กได้หรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะไปลองด้วยกันนี่แหละ ผมไม่ได้ดูเกี่ยวกับ Minecraft เลยนะครับ โย่ คุณพ่อค้าครับ คุณขายอะไรบ้าง เอานม เอาถังนมไปแลกกับ เอเมอรัล แล้วก็ เอเมอรัล มาแลกของ อันนี้เป็น ฮะ Open Eye Blossom มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนไอ้นั่นน่ะ ของไบโอม ไอ้ ไอ้เออเพนกับเพลการ์เด้นอะไรนั่นน่ะ ผมมันก็แอบคล้ายอยู่นะ ไม่รู้สิ ผมคิดไปเองโอ้โห มอนเตอร์ดุดุทั้งเพครับ นั่นอะไรนะ สเกลใช่ไหม มันจะไม่ค่อยปลอดภัยก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยแม่มดเนาะ รู้สึกว่ามันจะมี monster bug ด้วยตรงนั้นนะ มันซูมไม่ได้
ฮัลโหล
โห คือมันหน้าเหล็กอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ คือมัน
ยังอะไรมั่งโบก็ต้องรอเอกสารที่พี่แล้วก็มาทำเอกสารเนี่ยแล้วก็
นั่นไงมันเห็นแล้ว
คือที่จริงงั้นโบ
มันเห็นผมแล้ว
กำลังจะเขียนรายการที่โบต้องเอาเล่มจากออฟไงแล้วก็จะเตรียมทันเตรียมทันนั่นแหละมั้งเนาะ
เดี๋ยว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  โอ้ย คือข้างบนมันมีสองนะครับ คือว่าเราต้องค่อยๆลงจากทางนี้นะ เพราะว่า อื้อหือ เอ๊ะ ผมเห็นสเกลใส่เป็นฟักทองเนาะ
อืมมันก็ส่งได้เลยแล้วเอกสารเนี่ยโบยัง อืมแล้วก่อน ไม่คือมันมีเอกสารที่โบต้องเอาจากออฟคือพม่าใช่
โอ้ย เวรละ
ก็ออฟยังไม่ได้เตรียมไม่งั้นก็คือค่อยให้ออฟเอามาให้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ไอ้เชี่ยนี่รู้เหลี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่รู้เหลี่ยมคนดู มาดิ มึงเข้ามาดิ
หรือว่าหรือว่าโบโทร
อู้มาดิ มาดิ โอ๊ย
พี่โทรถามออฟก่อนนะทั้งนั้นแล้วก็ไม่งั้นคือเดี๋ยวโบได้ถามออฟว่า
มาดิ โอ๊ย
ให้ให้แจ้งรายการไปเลยไหมว่ามีอะไรบ้าง
มาดิ มึงโดนทุกดอกเลย
หรือว่าเดี๋ยวค่อย
มัน drop อันนี้ด้วยครับ เป็น
ใช่
เป็นหมวกหนังเนาะ
คือคือมีมีเล่มทะเบียนที่ต้องขอจากออฟ
ไม่ต้องเนาะตอนนี้เรามีชุดเกราะ copper อยู่
ใช่คือเล่มมันอยู่นู่นแล้วพม่ามันผ่อนหมดแล้วไง
มีมีมีซอมบี้อีกตัวหนึ่ง โอ๊ย สองว่ะ
แล้วก็คือให้โบส่งรายการไปใช่ไหม
นี่เนี่ย
เอออย่างนั้นก็ได้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อะอะไรนะ
โอ้ย มันเยอะจริงๆเลยนะ
ไม่ไม่ได้ยิน อะไรนะพี่ว่าใหม่ดิ
มันเยอะแท้เนาะ โอ้ย
เออ
ไอ้เด็กเหี้ย ตายซะ
เออใช่ต้องยื่น
ปิดแล้ว เอ้ย เขียว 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 ใจเย็น เขียว เขียว ใจเย็น เขียว อ้าว เวน
เออเออแล้วนั้นพี่ออกพี่กลับมาแล้วใช่ไหมนั่นน่ะ
ซอมบี้ยังอยู่ครับ
แล้วคือแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เออโบจะถามพี่ว่าไอ้ที่พี่เอาไปส่งนั่นคือของที่อยู่บนรถใช่ไหมแล้วก็อีกสองคันนี้ก็คือว่าพี่รอให้ไมค์มาทุกอย่างนั้นเหรออ๋อโบจะได้แยกเอกสารถูกไง
โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาขุดเหล็กกันเลย พ่อมึงอะ แป๊บนึงมันมันวิ่งไงแล้ววะ
ก็ก็ต้องมีมีเล่มคันนี้แหละเล่มคันสีเขียวนี่แหละก็ก็ต้องแวะแหละทั้งนั้นคือยังไงก็ต้องแวะมาหาโบอยู่ดีอ่ะ
เนี่ยครับเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องรีบมาหาเหล็กนะ โอ้ย มึงก็รีบมากันก่อนสิวะ
เออเออแค่เนี้ยโบโบไล่รายการก่อนทั้งนั้น
ไอ้สัสเขียว ไม่เอา เดี๋ยว ยุ่งยากครับช่วงนี้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ผมว่าผมตายแน่เลย แป๊บนึงนะ เอ่อ เอ่อ ผมว่านะ เราจะต้องคราฟเป็น เป็น trapdoor ครับ อันดับแรกเราต้องคราฟมาวางนะ แล้วก็ อันนี้เป็น copper trapdoor อย่าเลยครับ มันเปลือง เราไปคราฟของต่อด้วย ยิ่งมันคราฟเป็นถังน้ำ copper ผมว่ามันจะสนุกเลยนะ แล้วก็ ปิด อุ้ยเชี่ย ขอปิดก่อน โอ้ย คือมันก็ไม่ใช่เล่นๆ ปิดสองชั้นเลย ชั้นแรกให้มันยิงมาก่อน มันยิงสะท้อนเข้าหาตัวเองได้ป่าวะ อ๋อฮะ รู้แล้ว อย่างนี้ยังไงมันก็ยิงไม่ออกครับ โอเค มึงด้วยเขียว ปิด สองชั้นเลย ยังไงมันก็ระเบิดไม่ได้ครับผม เอ๊ะ แต่มันมาจากด้านบนได้นะ ขอปิดก่อน ไม่ปลอดภัย ไปดิ ไม่มีใครมานะ จะขุดแล้วนะ มันขุดได้ครับ เหล็กอะ ใช่ไหม รู้สึกว่า อ่า ใช่ใช่ใช่ โอเค ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ ไปซะ ไม่ต้องขึ้นมา อ่ะ ทีนี้แหละ ทีนี้แหละ แม่มดครับ แม่มด โอ้ย มอนเยอะ มอนเยอะ ไปดีกว่าครับ เอาดิ ซอมบี้ขึ้นมาดิ หาเหล็กนานไม่ได้เลยครับ อ๋อ แล้วนี่มืดอยู่เหรอ โอ้ จริงปะ มืดอยู่ไหมเนี่ย คือเราไม่มีนาฬิกาครับ เราเลยไม่รู้ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง นอนเนี่ย นอนไม่ได้เนาะ ก็ขอแบ่ง อ๋อ ชาโคมา เอาไว้ในนี้ แล้วก็เผาเหล็ก อืม โอเค ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาประมาณแปดก้อนโดยประมาณนะครับ ซึ่ง สามก้อนแรกเราจะเอาไปทำเป็นถังน้ำเนาะ เอามาทำฟาร์มข้าวกันก่อนนะครับ เอ่อ นี่น้ำ น้ำตรงนี้เลย น้ำแร่จากธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอามาคืนนะครับผม ซึ่งผมจะทำน้ำแบบน้ำ Infinity ไว้ เอ่อ ระหว่าง ระหว่างตรงนี้ดีกว่านะครับ รูตรงเนี้ย เออ ซึ่งอันแรกเราต้องใส่น้ำตรงนี้กันก่อน แล้วก็ส่วนที่เหลือเราต้องไปตามหากันนะครับ เพราะฉะนั้นไป เดี๋ยวเราจะไปตามหาน้ำกันดีกว่าโอ้เฮ้ยเฮ้ย จอสะบัดเองครับผมไม่เกี่ยวนะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม โอ้โห โล่งขนาดนี้ อ๋อนี่น้ำน้ำน้ำ แต่ผมว่ามันเกินไปหน่อยนะ เอ๊ะเนี่ยผมว่า โอ้โห โล่งเลย จริงๆมันควรมีน้ำนะตรงเนี้ย นี่นี่นี่ ขากลับผมขอแวะฆ่าแกะก่อนดีกว่า ไว้ทำเป็นอาหารหน่อยนะครับผม ค่อยๆเดินดีกว่านะครับผม แต่ถ้ารีบวิ่งก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน โอเค เหล็กที่เหลือผมขอเก็บเข้ากล่องไปก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไม่สำคัญขนาดนั้น เพราะว่าอีกนานครับกว่าเราจะไปหาเพชรเนาะ ตอนนี้เราต้องทนใช้เหล็กกันไปก่อน เราเพิ่งเริ่มยุคเหล็กด้วย โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้เป็นน้ำ Infinity มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กินนะครับ โอเค มาทีนี้เราจะมาทำฟาร์มข้าวกันดีกว่า ตึบตึบ ก็ค้าเป็นจอบ ปัง เดี๋ยวเอาน้ำไปคืนตรงนู้นก่อนดีกว่าไหมเนี่ย มันดูแบบ เหมือนขาดอะไรไป เหมือนขาดอะไรบางอย่างไปอะ มาใส่ที่เดิมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว นะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำให้มันด้วยนะ อืม มันก็จะแบบ เฮ้ย ผมว่าเราทำเป็นรูดีกว่า อืมสวย
เนื้อหนักร่วมไม่รู้ ลูกเลือกข้าวแล้ว
ไม่เคยกิน
แล้วมันเที่ยงกินเลย
โอเค สวย
ไม่ค่อยกินมาม่าลูกไม่ค่อยอยากอ่ะ
แล้วตอนเย็นเราไอ้หน้าผัดมะเขือ
มันมากิน
โอเค คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มข้าวกันนะครับผม
กินแล้วโอ้อยากกินโอ้อยากกิน
โอเค โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
ไม่บอกแม่เอาเอามะเขือไปต้มก่อน ใช่ไหมเราต้องเอาไปต้มก่อนแล้วมันจะนิ่ม
ม้าเคยทำไหมอ่ะมาม่าเคยทำไหมอ่ะ
มันมันเคยทำแต่มัน